ทุกคนในประเทศเลวหมดมีมึงดีคนเดียวแหละ กูเป็นผู้หญิงแก่แล้วหกสิบห้ารุ่นแม่มึงนะ มึงยังมากดขี่ข่มเหงดูถูกสารพัด มึงไปคิดดูถ้าเมียมึงอ่ะ ลูกสาวมึงอ่ะ แล้วโดนคนอื่นทำเหมือนที่มึงทำกับกู มึงจะคิดยังไง เวลาคนเข้ามาออกรายการเขาพูดอะไรก็ ก็เชื่อเขาหมด รู้หรือเปล่า มันทำให้คนคนหนึ่งที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยตายทั้งเป็น กูรู้ว่ากูสู้มึงไม่ได้หรอก กูจนกูไม่มีเงิน ไม่มีบารมีอย่างมึง กูก็รอกรรมมันสนองมึงก็แล้วกัน ที่มึงกลั่นแกล้งกูสาปแช่งกูดูถูกเหยียดหยาม ถ้าคนที่เขาเป็นพิธีกรมืออาชีพมีจรรยาบรรณมีคุณธรรมมีจริยธรรม เขาจะไม่ดูถูกเพศแม่ เพราะยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่าจริงหรือไม่จริงที่เขามาพูด มึงก็ประนามกูแล้วว่ากูไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี อะไรที่มึงว่ากูไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี อะไรมึงพูดมาสิ กูชนะคดีมาสองคดีกูก็ไม่ได้พูดอะไร กูดำเนินคดีกับสาวกของมึงตั้งกี่คนที่ร่วมกันกระทำผิด มึงยังไม่คิดจะขอโทษเหรอ การที่ทำให้คนทั้งประเทศมาด่ากูดูถูกกูสาปแช่งกูอะ มึงทำให้คนเข้าใจผิดว่ากูไปร่วมกระบวนการกับแม่ตั๊กกรกนก หลอกให้คนมาซื้อทอง มึงปล่อยให้คลิปออกไป แล้วมึงไม่ขอโทษอ่ะ ให้อีนั่นมาบอกว่าแม่ตั๊กจ้างกูมาด่ามัน เพราะไม่เคยจ้างกูมาด่ามัน กูเป็นทนายความนะกูเป็นมายี่สิบปีแล้ว มึงอย่าถึงรู้ว่ามึงศักดิ์ศรีใหญ่เป็นพิธีกรดัง ได้รับรางวัลเบิร์กมาเรตติ้งอันดับหนึ่งเป็นเจ้าพ่อมาเฟียข่าว แล้วจะข่มเหงรังแกผู้หญิงแก่ๆกูสู้มึงไม่ได้หรอกแต่กูขอสาปแช่ง คนใดที่ทำกรรมกับกูขอให้กรรมนั้นสนองและปากกูเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากเลย คนคนหนึ่งที่กลั่นแกล้งกูทำร้ายกูเนี่ย ในที่สุดเจ๊งหุ้นตั้งหลายร้อยล้านตกอับต้องมาขายขาหมู มึงเห็นหรือเปล่า ลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะ เขาไม่น่าตัวเมียหรอกรังแกผู้หญิง ที่ไม่มีทางสู้มึงเลยแม้แต่นิดเดียว มึงมีสื่ออยู่ในมือช่องใหญ่มีอำนาจมีอิทธิพล มีเงินกำไรปีหนึ่งเป็นพันล้าน กูไม่มีอะไรเลยเนี่ยกูแดกของเขาบริจาคมาเนี่ย เนี่ยแดกของเขาบริจาคมา พี่แขกร้านขวัญข้าวให้มาฟรีเขาสงสาร หมอสุนิน หมอเทวดา หมอฟันที่เก่งที่สุดในโลกสุนินเดนทัลสนิทพรุ่งนี้จะเอายาสีฟันมาให้กูใช้ฟรี มึงไม่ละอายใจเลย มารังแกผู้หญิงแก่ๆหน้าตัวเมีย แม่ตาก็โดนคดีตั้งเยอะแยะ แล้วมันก็เอาชื่อกูไปเอ่ยในรายการมึง แม้จะได้ไม่เอ่ยชื่อแต่พูดตุ๊บ คนทั้งประเทศก็เข้าใจว่าเป็นกู กูก็โดนคนด่าทั้งประเทศว่ากูเลว ไปร่วมขบวนกับแม่ตั๊กกรกนกโกงประชาชนหลอกให้มาซื้อทอง กูไม่ได้เกี่ยวข้อง เขาไม่เคยโทรหากูมาสองปีกว่าไม่เคยจ้างกูเลย ตั้งแต่มึงกับไอ้เหี้ยนั่นทำลายชื่อเสียงกู กูตกงานไม่มีใครจ้างงานกูเลย แม่ตั๊กก็เขี่ยกูทิ้งเลย โทรหากูยังไม่โทรเลย อืม เขาก็ไปจ้างไอ้เหี้ยนั่นน่ะสี่ล้าน แล้วทุกคนที่มันจ้างอ่ะก็มาเนรคุณมันไง ต่อไปแขกรับเชิญที่ไหนเขาจะกล้ามาออก ไปด่าเขาเสียเสียหายหายท้าตีท้าต่อย เขาก็เป็นลูกค้ามึงอ่ะเขาก็จ่ายให้มึงล้านหนึ่งอ่ะ กูไม่ได้เข้าข้างอีตักเลย แต่การเป็นพิธีกรมืออาชีพมันต้องให้เกียรติผู้หญิงเว้ย เขาจะโทรไปหาใครเขาจะปรึกษาใคร เขาจะออกมาให้สัมภาษณ์อะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะ เขาเป็นแค่แขกรับเชิญเรามีหน้าที่ สัมภาษณ์นำเสนอความจริงทั้งสองฝ่าย ให้ศาลเป็นคนตัดสิน ให้ตำรวจตัดสินให้อัยการตัดสินให้สคบตัดสิน กูไม่ได้เกี่ยวข้องเลยมึงไปพิมพ์เลยว่ากูเนี่ยชั่วไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี กูมีมูลนิธิ กูประกาศจดทะเบียนในราชกิจจานุเบกษามา ยี่สิบสามปี กูเป็นทนายความ มีสิ่งไหนอะที่กูทำผิดนะมีไหม ถ้ามึงว่ากูผิดไม่รู้ผิดชอบชั่วดีมึงก็เอาเงินจากตักมึงก็ผิดอ่ะ เพราะตักก็จ้างมึงจัดฉาก ว่าสัมภาษณ์ออกรายการมึง เขาก็ให้มึงเป็นล้านนะ ถ้ากูผิดอีตักจ้างกู ไปเยี่ยมบ้านมันไปเยี่ยมร้านทองมันน่ะ ไปร่วมงานเปิดตัวสินค้า พระเอกช่องสามก็ไป บอยช่องสามไปเคนภูมิภูมิก็ไปเขาจ้าง บอลเชิญยิ้มเขาก็จ้าง กูไม่ได้จักรับผิดชอบชั่วดีตรงไหน แล้วบอกว่ากูรับจ้างตัก จ้างกูมาด่ากูมีศักดิ์ศรี แค่คนมาออกรายการหนึ่งแล้วเขาพูดอะไรมึงเชื่อเขาหมด แล้วเขาพูดบอกว่า ตักจะจ้างทนายสองร้อยคนไปฟ้องมันมีที่ไหนใครจะโง่ฟ้องจ้างตั้งสองร้อยคน จ้างคนเดียวก็สองแสน คดีอาญาห้าแสน ค่าทนายแพงจะตาย แค่มันพูดก็มันก็แบบฟังไม่ขึ้นแล้วอะ จะจ้างทนายสองร้อยคนไปฟ้องมัน ถ้ากูเลวอ่ะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีมึงก็เหมือนกันแหละมึงก็รับเงินจากตักเขาจ้างมึงจัดฉากอ่ะ มึงทำผิดมึงไม่ขอโทษกูเลยมึงมาโพสต์ด่ากู แล้วกูไม่รู้จักรับรับผิดชอบชั่วดี มึงดีที่สุดในโลกนี้แหละ มึงเก่งที่สุด จริงอยู่เราทำรายการเพื่อประโยชน์สาธารณะกับประชาชนให้ความรู้ แต่การที่คนคนหนึ่งเนี่ย ถูกแขกผู้มึงที่มึงเชิญมา กล่าวหา ควรหาข้อมูลก่อนไหม ควรให้เขาได้ชี้แจงก่อนไหม จริงอยู่มึงไม่ได้เอ่ยชื่อกู แต่มึงพูดกำกวมปุ๊บ แล้วก็หัวเราะกันในโต๊ะนั้นน่ะ แต่กูนอนนั่งอยู่ที่บ้านกูร้องไห้นะ กูไม่ได้นอนทั้งคืนเลยกูนอนไม่หลับกูเครียด บอกเอาอีกแล้ว กูไม่สบายกูไอ กูมีน้ำมูก หัวกูจะแตกเป็นชิ้นๆคนแก่นั่งอยู่บ้านดีๆอ่ะแต่มึงหัวเราะมีความสุขเรตติ้งมึงสามวันพุ่งกระฉูด เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นอันดับหนึ่งในรอบ สามปีที่แตงโมตาย เราเป็นสื่อ เราต้องมีจรรยาบรรณเราต้องมีคุณธรรม เราต้องมีจริยธรรม แค่ทีมงานมึงรายงานมึง บอกโทรไปแล้วเขาบอกว่า engagement ดี ก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนนี่ engagement ดีก็ยกย่องมึงไงว่ารายการมึงเรตติ้งดี ทำไมมึงต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ด่าเขาว่ากูมีมาก่อนมึงอีกอย่างงู้นอย่างนี้ เขาไม่ได้พูดผิดเลย engagement ดีก็แปลว่ามีคนเนี่ย ดูคุณเยอะเรตติ้งดีพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยกูก็ไม่รู้จักภาษาอังกฤษหรอกเพราะกูก็โง่ เขาผิดตรงไหน สื่อจะไปมีอิทธิพลเหนือทุกคนเลยว่าอุ้ยกู กูใหญ่โตกูได้รับรางวัล เยอะแยะ กูรวยเป็นพันล้าน กูได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ กูจะต้องปั่น ให้มันเสียหายให้มากที่สุดดังที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเคสหนึ่งอยู่ที่ ช่อง Workpoint ผู้หญิงคนนั้นน่ะถาม อีใบหนาดนั่นน่ะน่ากลัว โกงคนไปเป็นร้อยล้านเลยเรื่องทองเหมือนกัน หลอกให้เขาไปซื้อ บาทหนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วคนก็หลงเชื่อ แล้วมันก็หนีไปแล้ว ทำไมมึงไม่เล่นประเด็นนี้ เพราะว่าอีใบหนาดมันไม่ดังไง เล่นไปก็ไม่เป็น Talk of the Town เพราะอีใบหนาดมันไม่ดัง การเป็นพิธีกรที่ดีสื่อมวลชนที่ดีผู้ประกาศข่าวที่ดี เราต้องให้เกียรติแขกรับเชิญ ขนาด ฆาตกรฆ่าคนตาย ฆาตกรเผาบ้านเผาเมืองฆาตกรปล้น ตำรวจจับยังไม่ซ้อมเลยไม่มาชี้หน้าด่าเลย ไม่มาท้าตีท้าต่อยเลย เพราะว่าไอ้ตำรวจที่มันไป ทำร้ายคนค้ายาเสพติดนะติดคุก อยู่ในคุกอยู่ตอนนี้ยังอยู่ในคุกเลย ตำรวจที่อยู่ต่างจังหวัดที่กันจอมพลังไปทำ ที่ไปบังคับลุง แก่ๆที่ว่าเป็นแบบ คนไร้บ้านน่ะและขี้เมาอ่ะ ตำรวจแปดคนโดนดำเนินคดีหมด ให้ออกจากราชการน่ะ เธอไปคิดดูสิว่าสิ่งที่เธอทำถูกต้องไหม กูไม่ได้เข้าข้างมันเลยเพราะมันไม่ได้มาให้กูแดก แต่พฤติกรรมของมึงไง มึงต้องเปลี่ยนใหม่ มึงต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เราอ่ะเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าว เราต้องมีจริยธรรมจรรยาบรรณ วิจารณญาณคุณธรรม เขาเป็นผู้หญิง ต่อให้เขาฆ่าคนตายตำรวจก็ไม่ไม่ทุบทำร้ายไม่ตวาดตะคอก ให้ศาลเป็นคนตัดสิน เหมือนกูเนี่ย มึงก็ประณามกูแล้วอะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี กูทำผิดอะไร กูทำผิดอะไร มึงฟังแค่อีผู้หญิงคนนั้นมากล่าวหา ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ก็เหมือนกับปีหกหกอ่ะต้นปีอ่ะ มึงก็ฟังไอ้เฮี้ยนั่นมากล่าวหากู แล้วกูฟ้องคดีกู ชนะคดีนะคะ ที่กล่าวหากูอ่ะ กูชนะหมดเลยแต่กูไม่เคยมาอวดอ้างมานั่งแถลงข่าว กูก็เก็บไว้เงียบๆว่าเออช่างหัวมันเถอะมันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว นี่มึงยังไม่หยุดทันที่มึงจะขอโทษกูนะ มึงไม่หยุดบอกไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีถ้ากูชั่วเพราะกู ตักมาจ้างกูไปรีวิวร้านทองมันกับบ้านมัน คนดูสิบกว่าล้านมีหลักฐานอยู่ใน โซเชียลหมด แล้วมึงแตกต่างอะไรจากกูมึงก็รับเงินมัน มันก็จ้างมึงจัดฉาก สัมภาษณ์มันว่าออกโหนกระแสแต่ไม่ได้ออก มึงต่างอะไรจากกู มึงคิดว่ามึงมีศักดิ์ศรีคนเดียวกูไม่มีศักดิ์ศรีเหรอ กูเลวกูชั่วไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี คำว่ารับผิดชอบชั่วดีของมึงคืออะไร มึงเอากูไปพูดกำกวมจนคนด่ากูทั้งประเทศว่ากูเป็นผู้ร่วมกระบวนการกับอีตั๊กและอีตั๊กจ้างกูมาด่ามัน ซึ่งกูไม่ได้ทำ เพจปลอมมีเยอะแยะ แล้วอีผู้หญิงคนนั้นเชื่อถือได้หรือเปล่า อย่าเอาแต่เรตติ้ง มึงดูพิธีกรดีๆมีเยอะแยะ ดูพี่พุทธอภิวันเป็นตัวอย่าง เขาแฉตั๊กมากกว่ารายการมึงอีก แต่เขาไม่เคยจิกหัวด่าตั๊ก เขาก็ส่งทีมงานไปไปค้นคว้าไปหาข้อมูลไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ และอีกคนหนึ่งอีแม่ค้าออนไลน์อันดับหนึ่งมึงชื่อมันยังไม่เคยมารายการมึงเลย เพราะเขากลัวไง มาแล้วเดี๋ยวมันโดนอย่างเงี้ย ขุดคุยแล้วเสียชื่อเจ๊งหลายร้อยล้านเลย มาแล้วซวยไง เขาต้องตายทั้งเป็น เขาต้องอยู่โรงพยาบาล เขาป่วยอยู่เป็นมะเร็งมดลูกอยู่เนื้องอกในมดลูกอะ คราวก่อนเป็นมะเร็งตรงนี้เพิ่งไปผ่าตัดคอต่อมทอนซิลน่ะ นางเป็นมะเร็ง มึงอย่านึกว่ามึงใหญ่โตนะ กูสู้มึงไม่ได้หรอก มึงถือว่ามึงมีเพื่อนทนายทั้งประเทศ มึงมีช่องสามเป็นแบ็คให้มึง มึงมีเงินเป็นพันล้านมึงมีชื่อเสียง มึงมีประชาชนทั้งประเทศอยู่ข้างมึง แต่มึงไม่มีสิทธิ์ มากล่าวหากู ว่ากูไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีจะมีสิทธิ์มาด่าคนอื่นแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรไปด่าเขา มีสิทธิ์อะไรมาด่ากู มึงเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ถ้าเมียมึงอ่ะ ลูกสาวมึงอ่ะ แล้วโดนคนผู้ชายมาด่าเมียมึงลูกสาวมึงแบบที่มึงด่ากูอ่ะ มึงจะยอมหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกหน้าตัวเมียรังแกผู้หญิงแก่ๆกูกลัวมึงมากเลย กูไม่มีทางสู้มึงเลยกูกราบมึงเลยเนี่ย กูกราบเลยนะเนี่ย ได้โปรดเถอะ อย่ารังแกกูเลย อย่าเอากูไปประหารในรายการมึงเลยเพราะกูไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีตั๊กเลย มันไม่เคยโทรหากูมันไม่จ้างกู มันก็ไปจ้างอีแก้มบุ๋ม ที่ผัวเป็นเจ้าของโรงพยาบาลจ้างแม่ลีสิบกว่าล้านจ้างอีเจนนี่ได้หมดแต่สดชื่นยี่สิบกว่าล้าน อย่างนั้นทุกคน ที่ไปรับจ้างอีตั๊ก อีลินลี่เหงียนมาออกรายการมึงก็รับจ้างอีตั๊ก ฮะบอลบอลเชิญยิ้มไปออกรายการมึงกับโชครถแห่ก็ออกรายการอีตั๊กมันจ้างหมดใครมาออกโหนกระแสมันชอบจ้าง เอาไปขายของ หนูรัตมันกระจ่าง เจ๊แมงก๋วยเตี๋ยวคุกมันกระจ่าง เจ๊แขกแหกปากขายขนมครกมันกระจ่าง เจ๊กบขายอาหารตามสั่งมันกระจ่าง อีเด็กสองคนมันกระจ่าง สรุปแล้วใครที่มันจ้างหมด ไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีเหรอ ครูไพบูลย์ครับมันกระจ่าง ช่องสามพระเอกช่องสามไปถามบอยช่องสามเขาก็จ้างเคนภูมิภูมิเขาก็จ้าง จ้างวันเปิดตัวสินค้ากูก็ไปพร้อมกับมันเชิญช่องสามผิดตรงไหนไอ้กูถามมันจะผิดตรงไหนไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีตรงไหน ชีวิตกูไม่เคยทำผิด กูมีมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายกูจดทะเบียนประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มานี่ ยี่สิบสาม ปีกูเป็นประธานมูลนิธิ กูช่วยเหลือประชาชนอยู่เบื้องหลังกูไม่ได้ไปออกลงหิวแสงว่าจะต้องไปแถลงข่าว กูไม่ได้ทำ กูให้คำปรึกษาให้ความรู้กับประชาชนปิดทองหลังพระ แล้วมึงมาบอกว่าไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่มีสิทธิ์ไปด่าใคร มึงมีสิทธิ์อะไร ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษอ่ะเขาไม่รังแกผู้หญิง พี่พุทธอภิวันอ่ะพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศผู้ประกาศข่าวอันดับหนึ่งของประเทศ เขาเชิญฉันไปช่องแปด เขามาทำงานฉันนั่งอยู่ในห้องรับแขกแม่หวัดดีครับแม่หวัดดีครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เขาให้เกียรติฉันมาก ฉันขึ้นไปเขาให้ฉันหมื่นหนึ่ง กูเลวตรงไหน กูถามมึงสิ บอกคนอย่างเนี้ยไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่มีสิทธิ์ไปด่าใคร อ๋อแต่มึงดีมากใช่ไหมมีสิทธิ์ด่ากูใช่ไหม มีสิทธิ์ด่ากู มีสิทธิ์ที่จะเอากูไปในรายการมึง พูดแล้วหัวเราะสนุกสนาน แต่ว่าคนทั้งประเทศเข้าใจว่ากูเลว กูไปร่วมมือกับแม่ตั๊ก ไปรังแกผู้เสียหายซึ่งมันไม่เป็นความจริง แทนที่มึงจะขอโทษกู มึงกลับมาโพสต์ด่ากูอีก มึงไม่ต้องมาให้ค่ากูหรอกเพราะมึงไม่ได้มาให้กูแดก นี่อันนี้พี่แขกขวัญข้าวเขาบริจาคให้กูแดก เขาให้กูฟรี พรุ่งนี้หมอสุนินหมอเทวดา หมอฟันที่เก่งที่สุดในโลกสุนินเดนทัลคลินิกจะเอายาสีฟันมาให้กูใช้ ใช้ตลอดชีวิต นี่ฟันสี่แสนเขาก็ทำให้กูฟรีเซรามิกคาว นี่หมอจำรูน จมูกสามแสน เป็นหมอใหญ่รามาธิบดีเขาก็ให้กูฟรี ทุกคนเขาเมตตากูหมด เขาเมตตากูหมด มีมึงคนเดียวด่ากูประนามกู กูทำอะไรให้มึง หรือมึงไม่พอใจแค่กูชนะคดี ไอ้สาวกของมึง กูชนะมาสองคดีแล้วนะมึงรู้หรือเปล่า แต่กูไม่เคยมาอวดอ้างแอบอ้างแถลงข่าวเยาะเย้ยอะไรเพราะกูเป็นผู้ใหญ่พอกูหกสิบห้าแล้ว เดี๋ยวกูก็ตายไม่เหลือชีวิตให้มึงข่มเหงกูหรอก มึงอย่าหลงตัวเองมึงไปใช้สมองคิด ว่าถ้ามีผู้ชายคนหนึ่ง มาด่าเมียมึงแบบเนี้ยโพสต์ด่าเมียมึงอะลูกสาวมึงมึงยอมหรือเปล่า มึงไม่ยอมหรอก มึงก็คิดถึงหัวอกกูสิ กูสู้มึงไม่ได้หรอกกูกราบเลยนะกูกลัวมึงตัวสั่นเลยเนี่ย กูกลัวมึงจริงๆกูกลัวอิทธิพลของมึง กูกลัวสาวกของมึง เอฟ ซี ของมึงเพราะทุกวันนี้ก็ลุมถล่มกู มึงโพสต์มึงก็ปล่อยให้พวกมันมาด่ากู มีชื่อกูมีอะไร มึงมีความสุขอ่ะเนาะ โหกูกราบแล้วมึงกูกราบกูกลัวมึงมากเลยกูไม่มีปัญญาสู้มึงหรอก กูรอให้กรรมสนองมึง คนใดที่ทำกรรมกับกูใส่ร้ายกู ทำให้ชีวิตกูเนี่ยต้องตายทั้งเป็น ทำให้กูป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ขอให้กรรมนั้นจงสนองมัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองนี้ได้โปรดช่วยลูกด้วยเถิด ว่าลูกโดนเขารังแกจนลูกไม่มีที่จะยืน ลูกเจ็บปวดหัวใจมากอะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วย เขารังแกลูกจนลูกไม่มีที่จะยืน ตั้งแต่ปีหกหก ต้นปี ทำให้ลูกหมดตัวไปหนึ่งล้านบาท พอมาเดือนเมษาก็มาโจมตีลูกอีก จนมานี่มาปีหกเจ็ด เรื่องของอีตักไม่เกี่ยวกับดิฉันเลยเจ้าค่ะ มันก็มาโจมตีมาโพสต์ด่าอีก ลูกขอสาปแช่งค่ะ ใครที่ทำกรรมกับลูกไว้นะคะ ขอให้กรรมสนองมันค่ะ ขอให้กรรมสนองมัน เพราะลูกไม่มีหนทางจะต่อสู้กับมันเลย ลูกไม่มีเงิน ไม่มีบารมี ไม่มีรางวัลที่มันได้รับจากองค์กรต่างๆ เป็นแค่ยายแก่คนหนึ่งอายุหกสิบห้า ที่โดนมันเหยียบย่ำรังแกใส่ร้าย จนชีวิตตกต่ำ ไม่มีงานทำไม่มีเงิน ต้องเสียเงินไปหนึ่งล้านไปจ้างทนาย เสียค่าธรรมเนียมศาล ทุกวันนี้ไม่มีคนจ้างงานเพราะเสียชื่อเสียงไปหมดแล้ว ทำกรรมกับดิฉันไว้มากค่ะ ขอให้กรรมที่เขาทำกับดิฉัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลบันดาล เกิดกับมันค่ะ เพราะมันมีไอ้เหี้ยตัวหนึ่ง ที่กลั่นแกล้งดิฉันใส่ร้ายดิฉัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษมันแล้วเจ๊งหุ้นไปหลายร้อยล้านตกต่ำต้องมาขายขาหมู ทำอะไรก็เจ๊ง ไม่มีเรตติ้ง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดดลบันดาลช่วยลูกด้วย ลูกเจ็บปวดหัวใจ ลูกหมดหนทาง ที่จะไปต่อกรกับมัน เพราะเราไม่มีเงิน เราไม่มีสื่ออยู่ในมือ เราไม่มีอิทธิพล แล้วเขาก็ร่วมกับไอ้เฮียนั่นใส่ร้ายดิฉันแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างมีความสุข ขอให้กรรมนั้น จงสนองมันเถอะค่ะ